กล้องอยู่ที่หมวกจะอยู่ที่กระดุมส่วนไมค์เนี่ยจะอยู่ที่เป้ากางเกงของบอส
วางแผนเหมือนรู้อนาคตติดกล้องไว้ที่หมวกและกระดุมเสื้อซ่อนไมค์ไว้ในเป้ากางเกงถ่ายนักร้องเรียกเงิน ยี่สิบ ล้าน
บอสพอลนี่โอ้โหฉลาดรอบคอบนะใครหักหลังเมื่อไหร่นี่โดนแน่
skill การซ้อนแผนของบอสพอลทำเอาโคนันชิดซ้ายเจมบอลชิดขวาจริงๆโดยนายวิทูลเก่งงามผู้ดูแลบอสพอลก็ได้เล่าว่าขอเอานักร้องกอไก่มาเป็นคนแรก
ไม่อัดเสียงใครเพราะกูไม่ได้ทำผิดอะไรความจริงเท่านั้นที่จะทำร้ายตัวมึงเอง
และบอสพอลก็ยังสั่งการจากข้างในให้เดินหน้าลุยเอาคืนทั้งนักร้องพยานเท็จที่คุณเอกภพสายใหม่ต้องรอดพามาออกสื่อรวมถึงแม่ข่ายและหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ก็มีคนที่มาเรียกเจ็ดล้านเลขาบอสอัดเสียงไว้ทั้งหมด
พูดชื่อไปนี่ประชาชนร้องอ๋อเลยไหมฮะ
โอ้ยก็คนเดิมอะครับ
ที่มีข่าวเหรอทนาย
ใช่ครับ
และคุณวิทูลก็ยังได้บอกกับพี่ยุทธอีกด้วยว่าทีแรกก็ตกใจทำไมพอถึงต้องไปเช่าห้องเก็บนาฬิกาปลอมแต่ถึงรู้ก็คงเล่าให้สาธารณะฟังไม่ได้ว่าเพราะอะไรที่แน่ๆยอมรับว่าตนเป็นคนวางหมากแล้วจะให้พอเลือกว่าจะเดินตามไปไหม
เราตั้งหลักได้ว่าเราจะสู้คดียังไงเราตั้งหลักได้และว่าว่าเราจะต้องเดินหมากยังไงบ้าง
ส่วนคุณไผ่ลิกก็มองว่าการเช่าห้องเก็บของปลอมเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นทำให้เกิดความสับสนแถมยังเชื่อด้วยว่าคนที่แจ้งเรื่องเป็นสายของบอสพอลนี่แหละพอเจ้าหน้าที่มายึดไปแล้วของจริงก็จะได้รอดโดยไม่ต้องถูกตามต่อนั่นเอง
อันนี้ก็ต้องบอกยอมรับว่าเขาคิดมาแบบโอ้โหผมว่าโคนันร้องเลยคนที่คิดแบบนี้ได้นี่มันแบบสุดยอดมากหน่วยงานที่เขาแจ้งก็สำคัญทำไมอยู่ดีๆถึงไปแจ้งดีไซน์
และเพจดังก็ยังได้เผยอีกว่าบอสพอลเตรียมปล่อยรถหรูในราคาถูกตั้งแต่วันที่สิบก่อนโดนรวบแต่พ่อค้ารถเห็นราคาถูกเกินจึงไม่กล้าซื้อล่าสุดพบบอสโปลิสอีกรายชีวิตดีๆที่ดิไอคอนแต่งชุดเต็มกราฟขึ้นเวทีแห่งความสำเร็จลั่นผมให้ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับธุรกิจนี้งานนี้โซเชียลก็แห่ตามหาบอสโปลิสกันรัวๆว่าแต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนสำนักงานทราบหรือยังแล้วเมื่อไหร่จะไปอยู่กับบอสพอลล่ะคะเนี่ย
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะกับธุรกิจนี้ครับ ผมจะเป็นหนึ่งที่จะผลักดันและจะดึงและจะนำพาพวกท่านไปสู่เป้าหมายเดียวกัน และพบกันที่ความสำเร็จครับ เศรษฐีเงินล้านทุกท่าน
บอกเลยว่าบอสพอลไม่ธรรมดาขนาดตัวอยู่ข้างในก็ยังเดินเกมลุกข้างนอกได้อีกเขาคงรู้ตัวมาสักระยะและเตรียมใจเตรียมการมาระดับหนึ่งนี่สินะรอยยิ้มในวันนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนพ่ายแพ้แต่เป็นคนที่กุมชัยชนะทั้งหมดไว้ในมือต่างหาก
สโลแกนของเขาอะครับว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลังอาจารย์เคยได้ยินไหมจะไปใช่ไหมดึงดึงกลับมามาร่วมวงด้วยโดนไป
ก็ไม่ทิ้งไง
ก็ไม่ทิ้งอะโดนกับกูไง
ลากไปด้วยเลยทีนี้
บอสพอลทำตามสัญญาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนอย่างซิงเกิลที่บอสพอลเคยปล่อยออกไปเพลงไม่ปล่อยมือตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเขาทำตามที่พูดจริงๆหลายคนขนาดเกือบถึงฝั่งจะรอดอยู่แล้วบอสพอลก็ยังดึงมาลงเรือลำเดียวกันให้ได้เรียกได้ว่าเรือลำนี้ขึ้นมาด้วยกันแล้วก็ต้องไปด้วยกันให้สุดทางค่ะ
ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน